สวัสดีครับ HARDWAREHOUSE สวัสดีครับผมวันนี้ HARDWAREHOUSE จะมาแนะนำสินค้านะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือช่างกลุ่ม Hand Tool นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อเลือกใช้นะครับว่าสินค้าตัวไหนนะครับควรเลือกซื้อยังไงแล้วก็เลือกใช้ยังไงนะครับเพื่อประกอบในการตัดสินใจของท่านในการซื้อเครื่องมือที่คุ้มค่าคุ้มราคาครับผมมีหลายตัวหลายรายการครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวแรกกันก่อนเลยครับผม ครับผมสำหรับสินค้ารายการแรกของเรานะครับก็คือ TACTIX นะครับตัวนี้จะเป็นตลับเมตรนะครับซึ่งช่างทั่วๆไปได้ใช้งานแน่นอนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ช่างปูนช่างเหล็กช่างก่อสร้างทั่วๆไปเลยเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐานสังเกตที่ตรงนี้ครับนะครับจะมีตราครุฑนะครับนี่ครับเล็กๆนี่เอง นะฮะสังเกตได้เลย มีตราครุฑแล้วก็จะมีนี่สติกเกอร์ แปะอีกอันนี้ไม่สามารถปริ้นมาแปะเองได้แน่นอนอันนี้คือผ่านมาตรฐานการตรวจสอบจากกระทรวงพาณิชย์นะครับช่างตวงวัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าแต่ละเซนตัวนี้สามารถใช้วัดซื้อขายได้ นะครับมาตรฐานเราจะตัดเหล็กตัดอะไรอันนี้คือมาตรฐานเป๊ะแน่นอนครับไม่มีคลาดเคลื่อน นะครับดูได้เลยครับ มี serial number เรียบร้อยนะครับ สังเกตง่ายมากนะครับดูแค่นี้สามารถใช้งานได้แล้วก็ดูเนื้อนะครับที่เป็นพลาสติก เอ บี เอส ตัวนี้จะแข็งแรงร่วงไม่แตก นะครับพวกนี้จะมีความทนมาก แล้วก็เวลาดึงนี่จะลื่นนะครับจะลื่น smooth นะครับ นะครับยืดได้ไม่หักง่ายนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ ทดสอบได้เลยนะครับสำคัญที่ตัวนี้เลยครับ ที่เลือกตลับเมตรนะครับ ครับผมสำหรับอันดับต่อไปนะครับจะเป็นประแจนั่นเองครับเป็นประแจเลื่อนหรือประแจแหวนข้างปักตายหรือประแจทั่วๆไปนะครับซึ่งมีหลายเกรดหลายยี่ห้อมากเช่นเดียวกันแต่ว่า TACTIX ของเรานะครับแบรนด์ TACTIX ของเรานี้นะครับ มีคุณสมบัติพิเศษนะครับที่วิธีเลือกใช้หนึ่งดูตัวนี้เลยครับ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่บอกโครมวานาเดียม นะครับอันนี้คือบอกว่าวัสดุชิ้นนี้นะครับ มีส่วนประกอบของคาร์บอนมากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปในต่อหนึ่งน้ำหนักนะครับผมจะมีความแข็งความเหนียวแล้วก็ความทนทานนะครับมากกว่านะครับและวิธีเลือกซื้อนะครับชิ้นงานเขาจะเรียบนะครับเรียบเนียนนะไม่มีผิวขรุขระนะครับ อันนี้คือประแจเลื่อนนะครับเช่นเดียวกันครับดูตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นประแจแหวนข้างปากตายนะครับ ยี่ห้อออนไซต์นะครับเห็นไหมครับผิวจะเรียบนะครับ ไม่มีรอยขรุขระนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ นะฮะ มีสัญลักษณ์บอกเช่นเดียวกันนะครับ บ่งบอกถึงความแข็งความเหนียวและความทนนะครับเพราะมีคาร์บอนที่เป็นส่วนผสมของเหล็กมากนั่นเองนะครับไม่หักง่ายแน่นอนครับตัวนี้คือสามารถใช้งานในอู่งานช่างได้เลยอันนี้ก็ TACTIX เช่นเดียวกันครับ เห็นไหมครับ โครมวานาเดียมคือถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้เชื่อมั่นได้เลยครับใช้งานได้แน่นอนนะครับใช้งานดีทนทานนะครับราคาอาจจะสูงกว่าที่แบบธรรมดาทั่วๆไปนะครับแต่ว่าใช้งานได้คุ้มกว่าแน่นอนไม่ต้องเสียเวลาวิ่งกลับไปกลับมาซื้อของใหม่ที่ร้านนะครับ ช่วยเราประหยัดเวลาได้อีกเยอะเลยนะครับ อ่าแล้วก็พิเศษอีกตัวนี้นะครับ ประแจปากใต้นะครับแหวนปกติมันได้แค่ขนาดเดียวแต่ตัวนี้เป็นสินค้าพิเศษนะครับสามารถเลื่อนขยับได้นะครับ นะฮะ อ่าตัวนี้เป็นสินค้าพิเศษเลยเลื่อนขยับได้ ตัวเดียวชุดเดียวนะครับสามารถใช้งานได้หลายเบอร์หลายขนาดพกไปเลยครับ ตัวนี้ หนึ่งชุดก็จะมีให้อยู่สองขนาดนะครับระหว่างเบอร์สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ตัวเล็กนี้สิบเอ็ดถึงสิบเก้ามิล นะครับหมดปัญหาที่จะต้องยกชุดประแจไปเป็นสิบ สิบชุดนะครับใช้ตัวนี้ชุดเดียวสามารถใช้งานได้เลยครับผม TACTIX ง่ายๆครับผมดูเลยนะครับมีสัญลักษณ์ที่บอกนะครับโครมวานาเดียมเห็นที่ไหนเลือกซื้อได้เลยครับมีจำหน่ายที่ HARDWAREHOUSE ครับผม ขอบคุณครับ อันดับต่อไปครับ อย่างภาพที่เห็นครับทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีนะครับไขควงนะครับก็เหมือนไขควงทั่วๆไปนะครับไขควง แบนไขควงแฉกนะครับอ่าอันนี้ก้านกลมอันนี้ก้านเหลี่ยมแตกต่างกันยังไงนะครับผม เหมือนกันครับเนื้อเหล็กอันดับแรกก่อนเลยนะครับเขาจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นโครมวานาเดียมนะครับผม สัญลักษณ์จะมีบอกนะครับ อ่าจะมีความแข็งมากนะครับ มีส่วนผสมของเนื้อ ตะกั่วนะครับเนื้อเหล็กที่มากนั่นเองนะครับ สองอันนี้ต่างกันยังไงแบนกระแฉกหัวสีดำตัวนี้ก็คือเป็น magnetic นะครับแม่เหล็กนั่นเองเห็นไหมฮะ เป็นแม่เหล็กนะครับเป็นแม่เหล็กนะฮะ เป็นแม่เหล็กที่พลังสูงนะครับ ขาเหลี่ยมนะครับตัวนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษหนึ่งคือในกรณีที่เราต้อง ขันน็อตที่มีแรงบิดสูงๆหัวตัวนี้จะมีเหลี่ยมให้นะครับแล้วก็จะใช้ประแจนะครับประแจเบอร์ทั่วๆไปครับประแจคีมล็อกหรือที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ช่วยบิดอีกแรงหนึ่งนะครับผม จะช่วยทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับผ่อนแรงได้มากขึ้นนั่นเอง และแน่นอนครับแข็งแน่นอนครับ TACTIX ตัวต่อไปเลยครับผมต่อเนื่องเลยตัวนี้จะเป็นค้อน นะเป็นค้อนยางห้าร้อยกรัมนะครับสามารถใช้ทุบเคาะ งานเหล็ก งานไม้ได้ทั่วไปคุณสมบัติพิเศษของมันตัวนี้คือ ออกแบบมาดีนะครับไม่หน่วงน้ำหนักนะครับแล้วก็จะมีการลดแรงสั่นสะเทือนด้วยที่ตัวค้อนเวลาเราทำงานเราจะไม่มือนะก็จะไม่เมื่อยช่วงไหล่ช่วงแขน นะครับหัวแข็งแรงนะครับอัดอีพ็อกซี่มาอย่างดีครับตัวนี้ไม่มีหลุดง่ายแน่นอนครับ เป็นมาตรฐานของอเมริกาเลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาแนะนำนะครับอุปกรณ์เครื่องมือช่างเล็กๆน้อยๆให้ทราบกันวิธีการเลือกซื้อหรืออะไรต่างๆเดี๋ยวรอบต่อไปเราก็จะมีอุปกรณ์ชนิดอื่นยี่ห้ออื่นเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันอีกนะครับ งั้นไว้เจอกันในโอกาสหน้าครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ